สวัสดีท่านผู้ชมเด้อเจอกันกับช่อง BAOFAI Channel นะครับวันนี้ก็มาเที่ยวชมบรรยากาศหอพิพิธภัณฑ์ เอกลักษณ์ของลาวนะครับวันนี้ก็จะมาดู พระพุทธรูปที่มีในหอพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับในในแห่งนี้นะครับที่เขาจะเอามาโชว์นะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมา มาชมนะครับบรรยากาศพระพุทธรูปที่วางแสดงนะครับในงานหอพิพิธภัณฑ์นะครับโคตรสวยเลยทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนมารับชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับนี่ พระเจ้าอาจจะโชว์เสียงเสียงพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ โคตรเลยดูครับ อันเก่าแก่มากเลย แต่ว่าห้ามแตะนะครับแตะไม่ได้ จับไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวพา โคตรสวยนะครับทุกคน อ๋อครั้งแรกในของ BAOFAI ที่เข้ามา ดูนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคน ดูกล้องหลังนะครับเผื่อจะได้ จะได้รับชมเต็มๆเลยว่ามีพระพุทธรูปอะไรบ้างนะครับที่อยู่ในนี้นะครับทุกคน Let's go ดูครับทางเข้านะครับ ตรงนี้จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ตั้งทางหน้านะครับหน้าสุดเลย สวยๆนะครับเป็น น่าจะหล่อด้วยด้วยทองนะครับ นี่ครับทุกคน ห้ามแตะนะครับแตะไม่ได้ จะมีประวัตินะครับนี่ จะเป็นประวัติ พระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับตรงนี้นี่อาจจะมีต่างๆมันจะเขียนบอกไว้ อาจจะดูอันพระพุทธรูปตัวอื่นดูครับ โคตรสวยนะครับแต่ละองค์โคตรสวยเลย ตัวนี้จะเป็นไม้นะครับนี่งานแกะสลักไม้พระพุทธรูปไม้นะครับ ก็น่าจะเก่าแก่มากเลยตอนนี้ ดูครับ ดูครับ แต่ละองค์แต่ละองค์นะครับโคตรสวย โอ้ทุกคน นี่ตรงนี้ก็โซ่ด้วยนะครับแต่ไม่ได้ทุกคนจะอยู่ในในกระจกนะตู้แก้วนะ บางบางองค์จะติดตมติดอะไรด้วยนะมันเก่าอาจจะจมน้ำจมอะไรด้วยนะ ครับ พระเล็กก็มีพระใหญ่ก็มีนะ งานโซ่เท่านั้นนะแต่ไม่ได้ นี่ครับ อันนี้ก็สวยนะครับ เป็นวัตถุโบราณที่เก็บสะสมไว้นะครับของประเทศลาวนี่แหละ เยอะมากครับ โคตรเยอะเลย ตรงนี้ก็เยอะนะครับ โซ่ไว้เหมือนกัน แต่ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวจะไปดูพระองค์ใหญ่นะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่ มีการไหว้ด้วยนะครับ นี่อันนี้สวยนะครับ เป็นเป็นทองนะครับ พระพุทธรูปนะที่องค์ทองนะครับนี่ หน้าตักอะไรหน้าตาก็สวยนะครับเสียงก็สวย อันนี้จบ ดูครับ โคตรสวยเลย อ๋อนี่โคตรสวยนะครับนี่ สาธุเด้อนี่ เก่าแก่มากนะทุกคน ด้านบนก็มีเยอะมากนะเป็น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 ทองนะครับเป็นทองทุกคน ดูครับเรียนรายกัน น่าจะสมัยอาณาจักรลาลันสร้างสมัยก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่สุด ทำบุญได้นะครับตรงนี้ พิธีไหว้นะครับไหว้บูชานะครับดอกบัวแล้วก็หมากไม้ธูปเทียนด้วยนะครับ สาธุเด้อสาธุเด้อขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อ โรค พยาธิโรคขาขอให้หายจากตนโตเด้ออยู่ดีมีแฮง สาธุเด้อนี่ องค์ใหญ่นะครับสวยงามมากเลย นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ เยอะมากในนี้นะครับทุกทุกองค์มีแต่อันเก่าแก่หมดเลยทุกคน ไม่รู้ว่าจะอธิบายข้างในดีเพราะว่าไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องพระพุทธรูปมาก ดูครับ เก่าแก่มากตรงนี้ โอ้ วัตถุโบราณนะเยอะมากตั้งแต่ อาจจะอยู่ในกระจกหมดเลยนะครับเป็นวัตถุโบราณ เป็นดินปั้นเป็นรอทอง รอทองนะครับรออะไรที่เขาจะล้อมที่นี่ ดูครับทุกคน นี่นี่ข้างในนี่ เป็นตัวรอหมดเลยนะดูครับ ไม่เคยเห็นมันนี่มาก่อนข้างในเนี่ยเยอะมากเลยดูครับ อันนี้สวยงามมากเลย ดูครับทุกคน นิ่มด้วยนะครับ สาธุนมัสการเด้อ ดูครับทุกคนนี่นี่ พระธาตุปทุมนะพระธาตุปทุมหมากโม นี่พระปทุมหมากโมก็จะมีเครื่องเก่าแก่มากที่โซไว้นะครับนี่ อ๋อนี่ สาธุเด้อนี่รูปรูป พระพุทธรูป องค์นี้สวยมากนะครับ สวยงามมากนี่ พระบางนี่นี่ครับพระบางหรือเปล่ามันเหมือนพระบางนะนี่ โอ้สวยนะครับ สวยงามมากทุกคน ครุฑด้วยนะ ครุฑบินนะครับที่ที่มีพญานาค จับสองตัว มันเก่าแก่มากเลย ดูครับ โคตรสวยนี่ พระพุทธรูปองค์นี้โคตรสวยนะ
ขอโทษ
อ๋อ ทุกคน เยอะมาก หลายอีหลอนะทุกคน อันนี้เหมือนสินไสนะครับ นี่มีรูปปั้นสินไสสมัยก่อนนะครับ นี่ใครเคยเห็นบ้าง ที่ยิงธนูนะครับ ยิงธนูเนาะ เรื่องท้าวสินไสนะยิงธนู ข่าข่าคุมพันนะข่ายักษ์คุมพันนะครับ อ๋อโคตรเยอะมากเลย วัตถุโบราณนะครับ หินแกะสลักพระพุทธรูป ทุกคน เยอะมากเป็น ดูภาพรวมๆนะทุกคน โคตรเยอะเลย